สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อว่ามนุษย์คือใครนะครับ ครั้งที่แล้วผมได้กล่าวไปแล้วครับมนุษย์เราเนี่ยแตกต่างจากสัตว์เพราะมนุษย์เรามีจิตวิญญาณ ปรากฏการณ์ใดที่ชี้เห็นว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณนักปรัชญากรีกสมัยโบราณชี้เห็นเลยครับว่ามันมีปรากฏการณ์3อย่างที่กำลังบ่งชี้ว่ามนุษย์เรามีจิตวิญญาณ และ3อย่างนี้เองที่มนุษย์เราทุกคนไม่มีทางเถียงเลยว่าเรามีจิตวิญญาณแต่สัตว์ไม่มีครับประการที่1ครับ ปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นว่ามนุษย์เรามีจิตวิญญาณคืออะไร เพราะว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณเอง จึงมีปรากฏการณ์อย่างนึงก็คือมนุษย์สามารถเอาชนะสัญชาตญาณ ในตัวมนุษย์ได้ ท่านผู้ชมครับ เวลาพระเจ้าสร้าง สัตว์กับคนนะครับ คนเนี่ยก็มีสัญชาตญาณสัตว์ก็มีสัญชาตญาณภาษาอังกฤษใช้คำว่า instinct นะครับ ถามว่าสัญชาตญาณคืออะไรสัตว์ก็มีคนก็มีสัญชาตญาณคืออะไรสัญชาตญาณของท่านผู้ชมฟังดีๆครับสัญชาตญาณก็คือ การตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามาในชีวิตทันทีโดยไม่มีการปิดบังรู้สึกยังไงก็ตอบสนองงั้น รู้สึกยังไงก็ตอบสนองงั้นเช่นถ้าผมจะหยิบปากกานะครับ ยื่นไปวาดหนวดท่านผู้ชมนะครับ แน่นอนถ้าท่านเป็นคนนะครับแล้วก็ยังไม่ในเรานอนหลับอะไรนะท่านจะมีสัญชาตญาณในการตอบสนองครับผมจะวาดปุ๊บท่านทำไงครับ นะถ้าผมจะวาดอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับสัญชาตญาณ คนก็มีสัญชาตญาณสัตว์ก็มีสัญชาตญาณแต่ว่าสัตว์ไม่มีวิญญาณเหมือนมนุษย์เราดังนั้นมันจึงไม่สามารถเอาชนะสัญชาตญาณได้ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเห็นภาพชัดง่ายๆครับ ท่านผู้ชมครับถ้าผมถือไม้หนึ่งนะครับไม้ตีสุนัขเนี่ยฮะถ้าผมถือไม้หนึ่งนะครับวิ่งเข้าหาหมาขออนุญาตใช้คำว่าหมานะครับ ถ้าผมถือไม้หนึ่งนะครับวิ่งเข้าหาหมา คุณว่าสัญชาตญาณของหมาเมื่อผมวิ่งเฮ้ยตีคุณว่าหมาทำยังไงครับ ท่านผู้ชมหลายคนว่าหมาบอกวิ่ง ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าหมาวิ่งหนีนะครับแสดงว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่รู้จักเรื่องหมาดี ผมเนี่ยบังเอิญเพิ่งจบด็อกเตอร์สาขาจิตวิทยาหมามาหยกๆครับถ้าคุณถือไม้หนึ่งนะครับวิ่งเข้าหาหมานะครับหมาในโลกใบนี้เนี่ย มันมีอยู่3สัญชาตญาณด้วยกัน อย่างแรกครับหมาบางพันธุ์นะครับสัญชาตญาณของมันเป็นยังไงครับเมื่อคุณถือไม้เข้าหามันตีมันจะวิ่งหนีเลยครับ โดยเฉพาะหมาไทยตีมันวิ่งหนีเลยครับ นี่คือสัญชาตญาณของหมาบางพันธุ์มันวิ่งหนีหมาบางพันธุ์นะครับคุณถือไม้เข้าหามันตี มันไม่หนีครับมันถอยหลังแล้วแยกเขี้ยวขู่งี้ มันสู้ครับโดยเฉพาะหมาบ้า หรือว่าหมาอะไรครับหมาป่ามันสู้เลยครับเห็นไหมหมาบางพันธุ์นะครับถ้าคุณถือไม้เข้าหามันตีมันทำไมครับมันจะหมอบหูงี้ครับทำหูงี้ หมอบให้คุณตีเลยโดยเฉพาะหมาพุดเดิ้ลเห็นไหม หมาแต่ละตัวเนี่ยมีสัญชาตญาณมันก็ทำตามพันธุ์ของมันเห็นไหม มันจะแหกสัญชาตญาณของมันไม่ได้เลยหรือฝ่าฝืนสัญชาตญาณของมันไม่ได้เลยแต่คนเราไม่ใช่ครับ คนเรามีสัญชาตญาณนั่นจริงแต่เราทำไมครับเราสามารถเอาชนะสัญชาตญาณได้ ปรากฏการณ์ที่เราสามารถเอาชนะสัญชาตญาณได้แสดงว่าเรามีจิตวิญญาณครับซึ่งไม่มีอยู่ในสัตว์อ่ะหมายถึงอะไร ถ้าคุณถือท่านผู้ชมถือไม้ก็หาผม ถือไม้ก็หาผมนะครับตีมาหาผมคุณว่าผมทำยังไงครับ ผมก็ทำเหมือนหมานะครับบางทีผมก็วิ่งเรื่องอะไรยืนให้คุณตีแหละครับ บางทีคุณถือไม้ก็หามาตีถือมาหาผมนะครับตีผมก็ทำไมครับอย่าเข้ามานะ สู้นะจาพนมนะบางทีผมก็สู้ใช่ไหมครับแต่บางทีคุณถือไม้ก็หาผมนะตี บางทีผมก็ทำไมครับตีเลยตีเลยยังไม่ตียังไม่ตีอันนี้ต้องขึ้นอยู่ที่ว่าใครเป็นคนถือไม้ครับถ้าภรรยาต้องยอมใช่ไหมครับ <laughs> ตีเลยตีเลยแต่ผมจะทำอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีสุนัขหรือสัตว์ตัวไหนทำได้ คุณถือไม้ก็หาผม ตี ผมทำอย่างนี้ครับ คุณจะตีผมใช่ไหมตีใช่ไหม ตีให้ตายนะคุณตีไม่ตายหน้าดูนะตีเลย ผมทำอย่างนี้ได้ครับแต่ไม่มีสัตว์ตัวไหนทำได้ครับคุณถือไม้ก็หาหมามีหมาด้วยทำอย่างนี้ไหมครับตี มันทำไม่ได้ครับมันเอาชนะสัญชาตญาณไม่ได้แต่มนุษย์สามารถทำไมครับเอาชนะสัญชาตญาณได้ปรากฏการณ์ที่มนุษย์สามารถเอาชนะสัญชาตญาณได้แสดงว่ามนุษย์ทำไมครับมีจิตวิญญาณ ถ้ามนุษย์มีจิตวิญญาณคุณเอาชนะสัญชาตญาณไม่ได้ คุณดูสิครับสุนัขเวลามันเดินไปตามถนนมันปวดฉี่ปวด มันทำไมครับมันก็ข้างทางนั้นแต่เราไม่ใช่ครับเราเดินไปทำไมครับแม่เราอยากเข้าเรารู้สึกปวดฉี่หรือปวดอึเราก็ไม่เดินข้างทางนะครับเราทำไมครับควบคุมสัญชาตญาณได้ปรากฏการณ์นี้แหละกำลังบ่งชี้ว่ามนุษย์เราทำไมครับมีจิตวิญญาณซึ่งไม่มีอยู่ในสัตว์เลยและนี่ก็คือปรากฏการณ์แรกที่ย้ำเตือนให้เห็นว่าเราแตกต่างสัตว์เรามีจิตวิญญาณที่พระเจ้าใส่ไว้ให้ส่วนปรากฏการณ์อย่างที่2ที่3แม่ กำลังตื่นเต้นกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยนะครับแม่เอาไว้ข้างหน้าอดใจรอสักพักนะครับ สำหรับวันนี้รายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์ขอลาไปก่อนอย่าพลาดครั้งหน้านะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ